อ่ะมอค่า กินไหม เอาไหมครับ อ่ะกินมีไฟนี่ก่อน กินมีไฟนี่โอเคกินมีไฟนี่โอเคอ่ะ โอ้มอกไม่เคยกินอย่างนี้อะลูกมอกไม่ชอบอย่างนี้ มอกชอบเป็นชิ้น เก่งโอ้โหเก่ง เก่ง อืมเก่งจังเลย เก่งเอาอย่างนั้นไม่ได้ลูกอย่างนั้นไม่ได้ต้องกินข้างๆ โอ้เก่งเก่งไม่เอาละมันหยด อืมอ่ะดูดูนี่ม็อกดูม็อกเดี๋ยวอ้วนมันกินให้ดูม็อก มอคค่านี่เดี๋ยวไอ้อ้วนมันกินให้ดูทำไงครับกินไม่ไป good boy อืม เอ้ยเปลือกไม่กิน ให้เฮียกินมั่ง หนูเจ้าทั้งชิ้นนะลูกหนูเจ้าทั้งชิ้นอืม อืมเออกินทีละนิดก็ได้ครับลูก เก่ง อืม อืม มันเลอะเนาะม็อกไม่ชอบ เดี๋ยวให้ป้าสิบสับเป็นชิ้นให้ดีกว่าโอเคเดี๋ยวป้าให้ป้าสับเป็นชิ้นให้ แบบนี้ให้น้องกินไปลูกช่างมัน อ้วน ความป่าเถื่อนต้องไอ้อ้วน พอหมดครับ เดี๋ยวป้าผ่าให้เดี๋ยวป้าผ่าให้ พอแล้ว